กลุ่มแบงก์ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มฮอตฮิตสำหรับนักลงทุนเลยทีเดียวหลายคนเนี่ยก็เฝ้าจับตาดูเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณพิชัย เลิศสุพงศ์กิจค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปวิเคราะห์นะคะ ภาพรวมปัจจัยพื้นฐานของหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ ซึ่งใกล้ๆจะทยอยประกาศผลประกอบการแล้วด้วยนะคะ ดูซิว่าปัจจัยพื้นฐานหุ้นตัวไหนเด่นกว่ากันนะคะ ติดตามกันในช่วงของไต่บันไดเซียนนะคะ ช่วงนี้ธนวัฒน์และทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ในส่วนของผลประกอบการไตรมาส 2 ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่จะทยอยออกในช่วงประมาณวันที่ 19 ถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนี้นะครับ ทางธนชาตเนี่ยเรามีมุมมองเชิงบวกต่อผลประกอบการทั้งต่อไตรมาส 2 และก็แนวโน้มที่เหลือในช่วงปีนี้ด้วยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากว่าแม้เศรษฐกิจโลกจะมีทิศทางชะลอตัวลงชัดเจนนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยเนี่ยยังคงเติบโตได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของสินเชื่อรายย่อย รวมถึงตัว leasing รถยนต์ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมของธนาคารพาณิชย์ก็ยังคงเติบโตได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ขายประกันทั้งประกันภัยประกันชีวิต ผ่านสาขาของธนาคารพาณิชย์นะครับ อันนี้เป็นแหล่งที่มาของรายได้ค่าธรรมเนียมที่เติบโตชัดเจนมากนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรามองว่าระดับการสำรองเผื่อหนี้เสียที่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากนะครับ แล้วก็ผลกระทบจากน้ำท่วมเมื่อตอนช่วงไตรมาส 4 ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้การสำรองเผื่อไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นตั้งแต่ไตรมาส 2 เป็นต้นไปเนี่ยคงไม่มีความจำเป็นที่ต้องการสำรองจำนวนมากผิดปกติออกมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีมุมมองว่าแม้เศรษฐกิจโลกจะชะลอแม้มีความเสี่ยงว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะขยายตัวต่ำกว่า 5% แต่ผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยยังคงโดดเด่นต่อไปครับ หนุนโดยสินเชื่อที่เติบโตมาก ค่าธรรมเนียมที่เติบโตมาก รวมถึงตัวโอกาสในการรุกธุรกิจใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ เรามีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ โดยตัวที่โดดเด่นเนี่ยยังคงเป็นตัวกสิกรไทย ไทยพาณิชย์ แล้วก็ตัว B นะครับ ในขณะที่ตัวที่ยังถูกอยู่ ก็คือตัวกรุงไทยกับตัว KK นะครับ โดยในส่วนตัวกรุงไทยเนี่ยความกังวลเรื่องที่ว่าอาจจะต้องมีการเพิ่มทุนเนี่ยอาจจะมากเกินไปนะครับแม้ทางธนาคารเนี่ยจะได้ปฏิเสธหลายเที่ยวนะครับว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มทุนในขณะนี้นะครับ แล้วก็ตลอดทั้งปีนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ เราก็เชื่อว่าราคาหุ้น KTB เนี่ยน่าจะเริ่มถูก re-rate ขึ้นไปนะครับ ส่วนตัว KK นะเกียรตินาคินเนี่ยราคาหุ้นไม่ค่อยเคลื่อนไหว ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนการควบรวมกิจการกับทางภัทรซึ่งคาดว่าจะมีการแลกหุ้นกันในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ แต่ราคาหุ้นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกเกินจริงนะครับธุรกิจ leasing เนี่ยยังคงเติบโตได้ดี KK ก็ได้ประโยชน์ตรงจุดนี้ด้วยนะครับขณะเดียวกันเรามองว่า KK และภัทรเนี่ยเป็นคู่ที่ฟิตกันนะครับคนหนึ่งเนี่ยเก่งทางด้าน retail อีกคนหนึ่งมีฐานทุกลูกค้าทางด้าน corporate อยู่มากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อบวกกันเนี่ย เก่งคนละด้านมารวมกัน ก็น่าจะเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับเราเชื่อว่าหลังจากมีการควบรวมกิจการกันเรียบร้อยเนี่ยคู่นี้น่าจะถูก re-rate ขึ้นไปนะครับแต่ราคาหุ้นที่เราเห็นอยู่ เราก็เชื่อว่าถูกเกินจริงเช่นกัน ในกลุ่มนี้เราแนะนำ overweight นะครับโดยถ้าเป็นตัวใหญ่เราชอบตัวกสิกรกับตัวธนาคารกรุงศรีในแง่ของหุ้น ที่ยังถูกอยู่คือตัว KTB กับตัว KK